โรงเรียนเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา การจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่จึงได้นำรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้บริหารครูและเป้าหมาย ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ดสิบสอง คน วิทยากรผู้ให้ความรู้ได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามรูปแบบ ห้า คิว Model
ทางเครือข่าย ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านและคณะคุณครูที่เคารพรักทุกท่านครับ <laughs> เห็นทีมเข้มแข็งสีแดง ปิดปากออกนะ ผาดัง <laughs> ครับก็ เสียงเหมือนจะร้องเพลงนะรถรถไอ้ไอ้อะไรพวกเราที่พวกเราทำตัวผมเองถ้าไปหาท่านผมก็กลัวท่านว่าจะไปรับของต้อนจากท่านไหม ไม่มีอ่ะเอาที่ไหนครับจะอีเหรอที่คำจะอีเหรออ๋อเอาถ้าอย่างนั้นเรามีติดแล้วหนึ่งนะพ่อเขียนหรือเปล่า <laughs> ไปแล้วสามเข็มนะลูกสาวจะเอามาฉีดวันที่แปดนี่ก็น่าจะอาการไม่หนักนะครับนะแล้วก็เป็นจิตวิทยาด้วยถ้าพวกพ่อแม่พี่น้องที่จะเอาลูกเอาเต้ามาอยู่กับพวกเราพวกเราสบาย
ท่านก็เห็นด้วยก็เลยจัดพวกเราลง แต่ว่าเรายังไม่ได้เลือกนะครับ แต่มีแล้วล่ะบล็อกให้แต่ว่าเราจะเอาขอบเอามุมหรือจะตรงกลางอะไรเอาสเปรย์เอาอะไรไปทำเครื่องหมายไว้อยู่นะครับ ทีนี้นโยบายต่อมาที่เกี่ยวกับตรงนี้ ท่านก็เสนอโดยทางศึกษากับทางมัธยม ก็ได้หารือกันว่าขอการแสดงของโรงเรียนสองโรงเรียนยังไม่แน่ใจว่าหนองสูงเราจะได้ได้สักชุดหรือเปล่าหรืออะไรแต่ว่าเราจะหมุนเวียนกันอยู่นะครับ ในระยะเก้าวันเก้าคืนนะครับ
ยังไม่อาจจะไม่ตรงประเด็นนะคะ เพราะว่าสนมองแล้วทำเยอะเกิน เกรงว่าคุณครูจะภาระงานหนักเกินไปไปที่จะนำร่องนะคะ อย่างเช่นของด้านพัฒนาผู้เรียนภาพอย่างเงี้ยค่ะ ด้านปฐมวัยคุณครูเดชดวงนะคะ ซึ่งก็เป็นครูปฐมวัยต้นแบบ ท่านก็เอามาสี่ด้านเอามาเต็ม
โรงเรียนชุมชนเมืองหนองสูงนะคะที่เป็นแม่แบบเป็นต้นแบบแล้วก็ ทางโรงเรียนบ้านโนนยางด้วยนะคะ เราใช้ต้นแบบทั้งสองโรงเรียนเพราะว่า ของเราท่านสนมาเป็นโรงเรียนที่สามนะคะ ก็ได้ต้นแบบจากทางชุมชนเมืองหนองสูงแล้วก็ทางโนนยางนะคะ
ผักนะคะ ซึ่งเป็นแปลงปลูกผักของนักเรียนนะคะ มีการจัดกิจกรรมตลาดนัดคุณธรรมเพื่อส่งเสริมนักเรียนว่าเมื่อเราปลูกผักแล้วเราจะใช้ชีวิตต่อยังไง เราจะไปขายยังไงนะคะ การขายของมันยากหรือมันง่ายยังไงนะคะ แล้วคุณจะทอนเงินถูกหรือเปล่า มันจะเป็นการบูรณาการความ
ในด้านของความปลอดภัยนะคะ โต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนมีสภาพใช้งานได้อย่างปลอดภัย โต๊ะเก้าอี้ของครูมีสภาพใช้งานได้อย่างปลอดภัย ประตูห้องหน้าต่างมีสภาพใช้งานได้อย่างปลอดภัย
โรงเรียนนี้ก็อาจจะเพิ่มมากขึ้น บางโรงในบริบทที่ อาจจะมีงบประมาณน้อยก็คงจะ ทำ ทำพอตัวเองที่อาจจะไม่เหมือนโรงเรียนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ รายละเอียดปลีกย่อยในการจัดมุม
ไปแล้วสามเข็ม นะ ลูกสาวจะเอามาฉีดวันที่แปดในเข็มก็ น่าจะอาการไม่หนัก นะครับ แล้วก็เป็นจิตวิทยาด้วยถ้าพวกพ่อแม่พี่น้องที่จะเอาลูกเอาเต้ามาอยู่กับพวกเราก็ประชาบัติ